สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์เช้า Channel มาพบกับท่านอีกแล้วนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงสมุนไพรใกล้บ้านครับลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยมันจะเป็นฤดูกาลที่เราจะต้องเก็บสะสมสมุนไพรที่ใช้รากนะครับแล้วก็เป็นพลังเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสมุนไพรชนิดนี้จะเกิดเฉพาะในช่วงนี้แล้วเกิดค่อนข้างงามนะฮะหมายถึงว่าที่อยู่ในธรรมชาตินะครับไม่ใช่เอามาปลูกนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น สมุนไพรหรือผักที่เราเรียกว่าผักโขมนะครับเป็นผักโขมฝรั่งเป็นต้นใหญ่ใบใหญ่นะครับซึ่งสามารถที่จะเอามาใช้ประกอบอาหารได้หมายถึงยอดและก็ใบนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเก็บรากของเขาเพื่อที่จะเอาไปทำยาชูกำลังหรือว่ายาบำรุงกำลังนะครับเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวดูแหละครับดูว่าฤดูกาลนี้เราเก็บเราจะสามารถได้รากหรือว่าหัวของเขานะฮะจริงๆแล้วเป็นรากเป็นเง่านะครับของเขาเนี่ยดูสวยงามมากครับแต่ว่าเราต้องเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปตากแดดนะครับตากแดดเสร็จแล้วเราก็เอามาดองนะครับดองเหมือนโสมฮะซึ่งถ้าจะให้ดีก็ต้องใช้รากตำลึงพันปีหรือตำลึงต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับเง่าตำลึงเอามาดองผสมด้วยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็โสมไทยเข้าไปด้วยนะครับพวกนี้จะเป็นยารากเพื่อชูกำลังนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปในรายละเอียดไปแล้วเมื่อก่อนนะเมื่อปีที่แล้วนะครับที่ทำเพราะฉะนั้นปีนี้มาถึงฤดูกาลก็จะให้ดูภาพในการเก็บแล้วก็วิธีการก็ตามที่ว่าไปแล้วนะครับวิธีการจะเอาไปทำยาบำรุงนะครับเอาละครับดูการเก็บรากของเขานะครับแล้วก็ดูขนาดต้นว่าขนาดไหนเง่าแบบไหนเราจะได้เก็บเอาไว้ถูกครับ